สวัสดีครับ FC แฟนสองและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร กกจะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน มาที่บ้านนางจ่อยนะครับนางจ่อยกันนี่ว่าฝันแล้วในวันนี้นะครับฝันว่าผู้เฒ่าจูงช้างกับควายมาให้นะครับ ให้ทั้งสองตัวเลยนะครับ เพื่อที่ตีตัวนี้ตามไปฟังกันครับเข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วที่ตีได้ยังไงตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
ไปโรงเรียนบ่
บอครับ
เอ
ครับสวัสดีครับก่อ้นเอาทิ้งก่อน
ย นี่ FC เพิ่นฝากเงินมาให้ ป้าจรัส200 บาทฝากตังค์ให้ค่าขนมน้องแทน
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
200 บาทถึงมือแล้วนะคะป้าเขาอันตีที่น้าจอยฝันนั่นไหม
ขอบคุณครับ ถึงมือแล้วเด้อ
อันที่ว่า <laughs> เอาศพใส่โลงนั่นนะเพิ่นตีเพิ่นถือเพิ่นว่าเพิ่นถือบ่หลายเพิ่นว่าฝันอีกเด้อ
โอ้
<laughs> สิตีเอาดอก ก็เลยฝากไว้ให้หมู่บ้านนี่แหละฝากให้ น้องแทนกินขนมหน่อย ป้าได้ไม่เยอะหรอกว่าสั่นว่าเออขอบคุณ FC เด้อที่ให้ความไว้วางใจกับทั้งช่องของเฮาทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแล้วเพิ่นจะไปซื้อขนม
ซื้อขนมเด้อ
ครับ
ก็ได้ยินข่าวว่าน้าจอยฝันมันบ่ค่ะมื้อนั้นสัมภาษณ์น้าจอยน้าจอยบ่ได้ฝันเป็น
เพื่อน
ค่ะ
เลขของแม่รักเนาะของแม่น้าจอย
ค่ะ
ตัวไหนเนาะมื้อนั้นเนาะ26เนาะ
267 762บ่ สามตัว
บัดงวดนี้ได้ยินข่าวว่าน้าจอยฝันเองเลย FC อยากให้น้าจอยฝันฝันจังได๋เพิ่นมักจะเตียวเองน้าจอยฝันจังได๋เว้ามันก็น่ามีเลขน้องแท่นพร้อมมันบ่
ค่ะ
เดี๋ยวน้องแท่นจะเว้า ที่หลัง เอาฝันน้าจอยก่อนฝันจังไดฝันดูเดือดเพิ่นจะได้กินลาบงัวมาเฮา
อันงวดว่างหันตีกะว่าเป็นเนาะ
เนาะ ป้า
ไปตีตะเรียกบ้านเนาะเนาะ
แม่น
เอาอันลูกผู้ชายตายเนาะ น้ำเหลืองอาบมาใส่เจ้าเนาะเจ้าก็ซี่ขอยก็ว่าอยู่ผู้ชายก็05อันเอาไปใส่โลงก็จังใส่อย่างยากกันบ่มันแนวมันขึ้นอืดเนาะก็ตีอยู่เด้ฝันเห็นโลงศพในตำนานสิมี04ก็ว่าอยู่
แม่น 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 แม่น
หางบ่เว้าเนาะเลขออกแล้วฮอดบางอ้อเล่นมาแล้วจอย
แม่นฮอดบางอ้อเลย
เอาไม่ฝันไหมวันนี้
FC ผู้สลาดไปเลยได้เนาะ
เนาะฝันว่าจังไดงวดนี้
บัดนี้ฝัน ยามเมื่อคืน ก่อนฝันว่ามีผู้เฒ่าผู้ชายเฒ่า ข้างหนึ่งจูงช้างข้างหนึ่งจูงควายถึกดำโตบักใหญ่
อ้าว
เขาแหลมแหลม โตใหญ่ใหญ่ดำดำควายตัวนั้นจังไดจังจูงมานำกันได้ซั่นเด้
สร้างกับกล้วยมานำกัน
เพิ่นอยู่กลาง
เพิ่นอยู่กลาง
อ๋อ
ว้าว
ข้างนี้จูงช้างข้างนี้จูงควายมา
ก็จะตีง่ายแต่ ก็จะตีง่ายแต่บัดนี้
บัดนี้เพิ่นย่างควายกับย่างนำช้างกับย่างพร้อมกัน
คนแก่อยู่กลาง
แม่น
เขาไม่พี่น้อง FC ตี
บัดนี้จูงแล้ว อันบัดนี้เพิ่นเลยเอิ้นออกมาเอาช้างกับควายตัวนั้น
สร้างกับโตใหญ่มันบ่
โตใหญ่ควายกับโตใหญ่
เอื้อนจอยมาเอาบ่
แม่น
โอ้
เอาคนเอามาให้เจ้าบ่
แม่นเอามาให้
จูงช้างมาให้โตหนึ่งจูงควายมาให้โตหนึ่ง
แม่น
ผู้เฒ่าจูงมา
แม่น
ฝันดีครับเดี๋ยว
ช้างอยู่ข้างหนึ่งควายอยู่ข้างหนึ่ง
แม่นมันจูงเสียกมากคือจูงควายมานำกันสองตัวนี่เอา
เพิ่น
สร้างออกก่อนนั่นบ่
จูงมานำข้างกันเลย
โอ้น้ำข้างกัน
นี่แล้วสิจูงจังซี่เลยแล้วสิจูงสองข้างไปนำกันเลย
โอ้
คือเฮาใส่เกียนนี่บ่
เออ
บ่คือแบบว่าคือเฮาจูงหมาน้อยสองตัวไปนำกันนี่
มันอยู่คนละข้างมันเด้ออยู่คนละ
มันอยู่คนละข้าง
เจ้าคือฝันดีแท้เพิ่นเอาให้เจ้าสองตัวเลยบ่
ข้าง
แม่นเอาให้สองตัวเลยควายก็เอาให้ช้างก็เอาตัวให้เลยว่าเอาอัน ที่แรกอันเจ้าสิเอามาให้ผู้ใดนี่ช้างเอามาให้เจ้านั่นล่ะควายกับช้างเอามาให้เจ้านั่นล่ะพะนะ
อืม
โอ้ยข่อยคือมาย่านเด้ข่อยคือหาเทียมันส้นกันตายนี่เฮ็ดจังได
บัดนี้เจ้าเอาบ่
เอา
ได้เลยติ
ได้เลยเอาทั้งช้างเอาทั้งควาย
เจ้าได้
ทั้งควายสร้างทั้งควาย
มาผูกไว้เลย
เจ้าได้ซื้อเลขไว้ไป ได้เขียนเลขไว้บ่
บ่ได้เขียนหยังเลย
คันแม่นเจ้าซื้อเลขข้อยก็ว่าเจ้าสิถูกเลขคันเจ้าเขียนไว้ก็สิว่าเลขเจ้าเขียนไว้สิเขาบัดนี้ บ่ได้เขียนหยังไว้
บ่ได้เขียนหยังไว้เลย
เจ้าตีว่าจังไดบัดนี้เอ้าผู้เฒ่าจูงช้างกับควายเนี่ยเอ้า เลขที่เจ้าฝันนี่ตีจังได ช้างเป็นหยัง
สร้าง
ช้างใหญ่
สร้างไง แม่สร้างเป็นหยัง
เก้าแล้ว
สร้างเป็นเก้าควายเป็นอีหยังเนาะตามตอน
ควายเป็นสี่
ไม่เป็นซี่
ควายเป็นสี่ผู้เฒ่าเป็นเก้า
ควายเป็นเก้า สิบ่เก้าเก้าสี่บ่
สิบ่สี่เก้าเก้าสี่บ่
เด้เจ้าตีเป็น4994บ่
แม่น
เจ้าตีแค่เลขสองตัวบ่
แม่น
เคยฝันเห็นสร้างดีแท้นึงเนาะ
แม่นเด็กฝันเห็นสร้างเลขบ่ออก19กับ79ยังว่าแต่ว่างวดนี้เขาเจ้าเอาทั้งควายเอาทั้งช้างมาให้พร้อมกัน
โอ้ยมีเก่าเนาะ อ๋อ
บ่แม่น94 94 94กับ99เนาะผู้เฒ่าแม่ผู้เฒ่าก็เก้าช้างก็เก้า
แม่น
คันเป็นตีเลขสามตัวก็สิแม่น9 9 4มันบ่ค่อยใหญ่ตีจังใด
อืม 994
ควายเป็นสี่ช้างเป็นเก้าผู้เฒ่าอยู่กลางก็สิ994แต่
แม่น
เอาพบ
ว่าเขาเจ้าตีเจ้าตีเอาแค่สองตัว 94บ่
แม่น แม่น
ที่94
ควายเป็นสี่ช้างเป็นเก้าจะตีซ้ำนี่ผู้เฒ่าบ่ตี
แม่น ผู้เฒ่าบ่ตี
อ๋อ ปกติให้แค่99กับ94แล้ว บัดนี้น้องแท่นบอกตัวได้น่าจอย
94
ไอ้แท่นมันว่า อัน มันว่าสามจูนมันว่า
ตามจูนเจ้าพาลูกไปซื้อสารกับปูขาวมาบอก
บ่ได้พามันไปมันอยากจอดหม่องพญานาคกันไหม
อ๋อ อยู่หน้าองค์ปู่
แม่น
คืองวด79เลยแมันบ่
แม่นว่าจอด มันก็จอดมันก็สาธุมันว่าจั่งซี้แหละ
มาฮอดนั่นบอกเล่นบ่
บัดนี้เข้าไปในวัด
โอ้เข้าไปอยู่
บัดนี้ก็เข้าไปเล่นน้ำอันรูปหางพญานาคก็ว่าจามจูน
อืมเว้าย้ำคือ79บ่
บ่เราว่ามีแต่ว่าสามจูนแม่จามจูน
อืมอืมอืม อันเจ้าพาลูกไปโรงเรียนหรือเจ้าพาไปร้านค้าผ่านมาทางนั้น
พาไปหางัวอยู่หั่น
อ๋อเอางัวไปเลี้ยง
แม่น
เพิ่นบอกนำมื้อใดนี่นะจอยลูกเจ้า
บอกได้3-4มื้อล่ะ
30เอ้าพ่อแม่พี่น้อง FC น้าจอยฝันในคลิปนี้จะมีเลขน้าจอยกับน้องแท่นน้าจอยฝันว่าผู้เฒ่าจูงช้างกับควายมาให้นนทิยาตีเป็นช้างเป็นเก้าผู้เฒ่าเป็นเก้าควายเป็นสี่เป็น994ตัดให้ก็เป็น99กับ94ส่วนตัวน้าจอยเพิ่นว่าเพิ่นตีสามตัวว่าเป็นเพิ่นตีแค่สองตัวคือ94น้องแท่นบอกสื่อสารกับปู่พญานาคงวดนั้นเคยสื่อสารได้79งวดนี้30นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ส่วนตัวเจ้าจะมา94บอก
แม่นเก้าสี่
อัน30ลูกเจ้าบอกเจ้าบ่มักบอกน้องแท่นบอก
ว่าสิซื้อไว้อยู่ว่าซื้อกันไว้
ซื้อไว้เด้อซื้อลอตเตอรี่ไว้เพื่อจะถือรางวัลใหญ่ได้ทั้งช้างได้ทั้งควายปานนี้ <laughs> จะถือรางวัลที่หนึ่งเลยก่อนว่าถ่ายคลิปนั้นเลยเด้อจอย
ฝันดีคักเนาะ
ฝันดีแม่เพิ่นเอาให้โตบักใหญ่เล่นบ่
ได้ทั้งสร้างทั้งถ้วย
งวดบางหันฝันก็ตีว่าเป็นก็บ่เอาเลย
ว่ามาหันก็ว่าจะฝันดีค่ะกี้ดิเนาะอันคนตายน้ำเหลืองไหลอาบเจ้าแม่คนตายอยู่ข้างบนมันไหมผู้ชายไหม
แม่น บัดนี้อัน
ก็เป็น 0504 บนเด้อ
ตายแล้วยังได้เอาเจ้าของยังได้เอาเขาไปใส่โลงอยู่
เอาอัน แต่อันเพื่อเสือดีๆกันนะเบอร์โทร คนมาทายเจ้าย่ำนี่เดียวเดียวนี่สองงวดแล้วมันเป็นหยังคือมีแตะเลขอยู่น้ำเสือแท้ <laughs> เว้าหยอกกันเด้อพี่น้อง ฝันดีให้เนาะ
เอาเลขกัน94กับ99กับ3 30นี่จอยมักตัวใดเน้นตัวใด
มักเก้าสี่
ก็ยังว่ามาเก่าสิ
มัก 94อืม
ในน้องแท่นกับหางเดียวเนาะ
อืม
แม่น
ทั้งหางเดียว
30หางเดียว บ่เขียนกลับให้ดอก
เป็นว่าเน้น94ให้ FC ครับบ่
เพิ่นมา94
อัน994นี่แม่นนนทิยาตีเนาะ
หรือพ่อแม่พี่น้อง FC ตีได้หลายก็นี่ก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะนนทิยาอาจจะตาบ่ดีตีบ่ถึงเลข <laughs> ดวงบ่ดีนะคะ FC อาจจะตีได้หลายก็นี่นะคะเพราะว่านนทิยาว่าผู้เฒ่าเป็นเก้าเพิ่นอยู่กลางช้างกับเป็นเก้าควายกับเป็นสี่นะคะก็ได้ตี994น้องแท่นบอกหางเดียวนะคะ สื่อสารกับปู่พญานาคอยู่หน้าวัดนะคะ30หางเดียวนะคะ ส่วนตัวน้าจอยเพิ่นว่าเว้าไปไสเพิ่นก็มัก94นะคะบ่แน่เด้เลขเก้ามาได้งวดนี้เนาะ
มันก็ตีได้ซ้ำนี่เดียวเนาะ
แม่น
สิว่า094ก็บ่มีศูนย์
มันบ่มีศูนย์ไหม
มันเป็นช้างนะ
ช้างก็เป็นเก้าอยู่แล้วนะ
ช้างใหญ่พอมันช้างน้อยเนาะ
ช้างใหญ่ก็เป็นเก้าเนาะคันช้างน้อยก็ว่ายากเจ้าว่าซื้อเลขไว้เด้อ
บ่
คันเจ้าซื้อเลขไว้เพราะว่าเจ้าสิถือเลขนี่ซื้อถือลอตเตอรี่รางวัลใหญ่
ก็มีแต่ฝันว่าเขาเจ้าเอาช้างกับควายมาให้นี่แหล้ว ก็ได้เอาแล้วก็ล่ามไว้เลยล่ามใส่กันไว้เลย
ล่ามผูกไว้เลยวันเด้อ
บ้าเจ้าลำโอ้แต่ว่าจะมา94เจ้าลำควายกับช้างใส่กันพี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้เบิ่งเบิ่ง
มันสิมีหลักจังซี่หลักใหญ่ๆแม่นบ่
เออ
บัดนี้เพิ่นเลยว่านั่นเอาไปล่ามใส่กันผู้เฒ่าเลยว่าเอาไปล่ามใส่กันไว้ มันบ่ซ้นกันตายดอก เอาไปล่ามใส่กันไว้มักช้างก็นอนควายก็นอน
บ่แม่นเพิ่นสิบอกให้เจ้าตีใส่กันติบอกล่ามใส่กันนี่เนาะ
ล่ามใส่กันหลักเสาเดียวเลย
โอ้ย
มันก็ตีได้ซ้ำนั่นละ
แล้วเนาะเอาขอบคุณนะจอยหลายๆเด้อที่ให้แนวทางวันนี้ให้ FC โชคดีถือข้างบนทั้งล่างจังหวัดเด้อนะจอยให้ FC ปล่อยถือข้างบนทั้งล่างจังหวัดเด้อ
ครับในท้ายคลิปนี้ผมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับนางจ่อยฝันอีกแล้วฝันว่าเพื่อเฒ่าเอาช้างกับควายมาให้วันที่1 กรกฎาคม67นะครับแล้วก็ตี94กับ99นะครับ กับน้องแท่นบอก30นะครับนนทิยาก็ตีได้994นะครับ ไปกับบล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้พวกนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ